น้องเพ้นท์พาเพลิน
เนี่ยหนูกินยานี่มีของเล่นด้วยหันหน้าไปดู
โอเคค่ะ จะมากินยาโชว์ใช่ไหมคะ
จะกินนี้ก่อน อันนี้อร่อยกว่านะ
อ๋อ ได้เลย
เนี่ยมันจะเหมือนกันเลยนะ
ใช่ค่ะ ยาแก้ไอใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเราไออ้วกเราก็กินนี้ได้
โอเค กินเลยค่ะ
แกะตรงนี้ก่อนนะเขาให้แกะตรง
อ่ะ เอามาให้แม่
มา
อ่ะ แม่ป้อนไหม หรือว่าน้องกินเองกินโชว์หน่อยค่ะ
อยู่อสองกินเองได้แล้ว
อ่ะ อยู่อสองกินเองได้แล้ว อ๋อ เก่งจังเลย ชิมแล้วดิโอ้
อร่อย มันแห้ง
หนึ่งสองสาม โอ้โห กินน้ำไหมคะ
ไม่
เอาต่อเลยเหรอคะ โอ้โห เก่งจัดเลย ไม่กินน้ำด้วย อ่ะ
ชอบ
งั้นเดี๋ยวกินเข็มที่สองหมด กินน้ำทีเดียวเนาะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยแล้วคะ
ดมดูสิ
อ๋อ ดมนี่ อื้อหือ น่าอร่อยจังเลย โอ้โห อ่ะ กินน้ำก่อนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
ไม่สบายต้องกินยาใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ เด็กๆทุกคนต้องกินยาเพื่อที่จะได้หายใช่ไหมคะ
ใช่
บ๊ายบาย
ที่โรงพยาบาลมันมีของเล่นด้วย
ได้ บ๊ายบาย